ใกล้เคียงก็คือยูในลาวเจ้าพอเชิรินูเตร์ลัตนาเัยสบายดีบรรดาทานผู้ชมที่กำลังติดตามในขณะนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตรายงานมโหสวันติสาวเก้ามิซาสองพันเวิได้เก็บตัวอย่างทั้งเมด4 8 0 0วิตตัวอย่างคนควดของการวิเคราะห์เม็นพบคู้ติดเชื้อไม่ทั้งหมด85คน ซึ่งจะแยกออกเป็นแขวงต่างๆดังต่อไปนี้นครหลวงเวียงจันทร์มีทั้งหมด69คนบอกแก้วมี7คนสวรรณเทศพบ3คนแขวงเวียงจันทร์2คนแขวงสิญาบุรี2คนแขวงจมวสักพบ1คนและแขวงอดุดรีแมันพบ1คนมหาวนาปัจจุบันนี้หมายวามว่าสปปลาว้หงนี้ มีตัวเลขผู้ติดเสื้อซาสมทั้งหมดเจ็ดร้อคนโบมีผู้เสียชีวิตปิ้นัวหายดีทั้งหมด5 1คนยังโน้นติดตามปิดนัวอยู่สานที่ปิ้นพัวในคอบเขตแต่สนยนกลางจนโหดบรรดาแกวต่างๆมีทั้งหมดเจ็ดร้อคนซึ่งรายละเอียดมีตันต่อไปนี้นะคกโลรวมมิจฉนมิตร คนนอนปิดตัวทั้งหมดห้าร้อยแปดคนในนั้นไม่เขามะไมเป็นทกสิบเก้าแขวงจำปาสักมีผู้นอนปิดตัวเก้าสิบสามคนในนั้นเขามาไมหนึ่งคนและคนเจ็บที่มาเต็กทีมาจากแขวงเสกองก็ยังนอนปิดตัวอยู่แขวงจำปาสักอยู่แขวงสวรรดิเขตมีคนนอนปิดตัวทั้งเมด่อสาวห้าคนในนั้นไม่สามคนแขวงบกก่บแก้ว นอดปิดป่วทั้งหมดสาชีวคนในนั้นไม่เจ็ดคนและกาแขวงสารว,ว,วันมีผู้นนปิดป่วห้าคนและแขวงอุดมไซมีผู้นอนปิดป่ว4สี่คนในนั้นไม่หนึ่งคนและกาแขวงโลน้ําทามีคนนอนปิดป่วงหกคนแขวงวิกจันนั้นมีผู้นนปิดป่ว1สิบคนในนั้นไม่แมนมีอยู่สองคนและอีกหนึ่งคนจากแขวงวิกจันแมน มานอนปิดปวัวอยู่ในนครหลวงีิจันแขวงพงศลีนั้นมีผู้นอนปิดปวัวสามคนแขวงหลวงพระง14คนแขวงเสียบุรีนอนปิดผัวสามคนในนั้นข่าม,มาไม่สองคนแขวงบริกมไซ้นอนปิดปวัวสองคนแขวงขมวนหนึ่งคนและแขวงซิงขวางหนึ่งคนคนเจ็บทุกคนแม้มีสุขภาพและบอบวาทางกายก็คือทาง สุขภาพจิตสมบูรณ์และปกติและทุกคนแมนแข็งแรงดี